พระพุทธศาสนาได้เข้ามาสู่ประเทศไทย หลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราได้ปรินิพพานไปแล้ว300 ปีก็คือพุทธศตวรรษที่ 3 จนกษัตริย์ของอินเดียก็คือพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านได้ปกครองอินเดีย ต่อมาท่านก็ได้มีความเลื่อมใสพระพุทธศาสนา ก็อยากจะให้พระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาพุทธเนี่ยไปเผยแผ่ยังประเทศต่างๆ เสร็จแล้วพระองค์ก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ ให้จัดส่งสาวกของพระพุทธเจ้าที่ยังเป็นพระอรหันต์กันอยู่ ได้นำมาประกาศศาสนาได้นำพระพุทธศาสนามายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้พ.ศ. 264 ก็เลยสร้างวัดขึ้นเป็นวัดแรกในประเทศไทยก็คือวัดพระปฐมเจดีย์วัดที่มีเจดีย์องค์แรก เสร็จแล้วก็สร้างองค์พระปฐมเจดีย์องค์ที่ 1 ต่อมาเมื่อสร้างเสร็จแล้วอายุ 500-600 ปี ก็ปรากฏว่าเจดีย์องค์ที่ 1 นั้นก็พังเสื่อมสภาพขาดการทำนุบำรุงดูแลอยู่ในป่ารกร้าง มาสมัย ทวารวดี เจ้าเมืองนครชัยศรีหรือว่านครปฐมก็คือพญาพาน พระองค์ก็ดั้นด้นว่าจะหาที่สร้างเจดีย์ตรงไหน ก็มาพบว่าตรงนี้มีเจดีย์เก่าแก่อยู่ในป่ารกร้าง พระองค์ก็ถางป่าเข้ามาพบเจดีย์อยู่ในป่ารกร้าง ก็นุ่งขาวใส่ขาวนั่งภาวนาว่า ถ้าภายในขององค์พระปฐมเจดีย์นี้มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่จริง ได้โปรดแสดงจปาราสังสีให้ข้าพุทธเจ้าเห็น ข้าพุทธเจ้ามีศรัทธาจะสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้น เสร็จแล้วพระบรมสารีริกธาตุก็ได้แสดงฉัพพรรณรังสีเป็นดวงไฟเท่ากับผลส้มเกี้ยงลอยขึ้นจากกองซากมีรัศมีแผ่กระจายสว่างไสวเวียนประทักษิณ3 รอบแล้วก็บู๊หายเข้าไปในเจดีย์นั้น พระองค์ก็โสมนัสยินดีมาก ก็เลยสร้างเจดีย์องค์ที่2ต่อจากองค์แรกขึ้นไปในสมัยทวารวดีประมาณ 1,200 ปี สูงเท่ากับนกเขาเหินก็คือ 42 วา 2 ศอก 85 เมตร เป็นทรงปราง ต่อมาเจดีย์องค์ที่ 3 ที่มาสร้างครอบเจดีย์2องค์นี้ไว้ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้ผนวชเป็นพระสงฆ์เป็นนักปราชญ์พระองค์ก็เสด็จธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย ต้องการดูว่าในประเทศไทยของเรานี้มีวัดมีโบราณสถานอะไรที่เก่าที่แก่ไหม พระองค์ศึกษาเสร็จแล้วก็ได้เสด็จมาภาคกลางมาปักกลดอยู่ใต้ต้นตะขอหนามข้างฐานขององค์พระปฐมเจดีย์พระองค์ก็ได้อธิษฐานว่าถ้าพระองค์ได้ขึ้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน พระองค์มีศรัทธาจะมาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่สร้างครอบเจดีย์2องค์นี้ไว้ ต่อมาพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์จริงๆ 2395 ให้ช่างหลวงเขียนแบบเขียนแปลนให้ช่างทหารเขียนแบบเขียนแปลนเสร็จแล้ว 2396 เดือนมกราคมก็ได้ลงมือทำการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ตั้งแต่พ.ศ. 2396 เป็นต้นมาจนถึงพ.ศ. 2411 ได้ 15 ปี องค์พระปฐมเจดีย์ก็ยังไม่เสร็จรัชกาลที่ 4 ก็สวรรคตรัชกาลที่ 5 ก็ได้ขึ้นครองราชย์ก็ตรัสว่าให้สร้างต่อไปให้เสร็จให้ตามความประสงค์ของรัชกาลที่ 4 2 3 เอา 2413 องค์พระปฐมเจดีย์ก็สร้างเสร็จใช้ระยะเวลาของการสร้างเจดีย์องค์ที่ 3 นี้ 17 ปีรัชกาลที่ 5 ก็ได้เสด็จมาสวมพระมงกุฎพระองค์สวมพระมงกุฎเสร็จแล้วก็ได้ทอดพระเนตรว่าองค์พระปฐมเจดีย์เป็นปูนเขียวๆเสร็จแล้วทำอย่างไรก็ได้ให้สั่งกระเบื้องจากประเทศจีนซึ่งเป็นกระเบื้องเคลือบสีทองนี้นำมาประดับปิดองค์พระปฐมเจดีย์แล้วเสร็จนะครับต่อมาก็มีเสริมมีเพิ่มมาเติมมาเสร็จเอาจริงๆในสมัยรัชกาลที่ 6 ประดับกระเบื้องปิดองค์พระปฐมเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์องค์ปัจจุบันจะมีอายุ 170 ปีสูง 60 วาเศษก็คือ 120 เมตร 45 เซน จึงเป็นเจดีย์ที่สร้างและตั้งอยู่ในที่เดียวกัน 3 องค์ 3 ยุค 3 สมัยเจดีย์องค์ที่ 1 สมัยสุวรรณภูมิเจดีย์องค์ที่ 2 ทำไว้สมัยทวารวดีเจดีย์องค์ที่ 3 ปัจจุบันเนี้ยสมัยรัตนโกสินทร์ภายในขององค์พระปฐมเจดีย์นั้นบรรจุไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าอโศกมหาราชท่านได้ส่งพระอรหันต์มาแล้วท่านได้มอบพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนวรรณะร่างกายบอกว่าสร้างเสร็จแล้วให้นำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ให้ประชาชนได้กราบได้ไหว้ได้บูชามาจนถึงทุกวันนี้ศาสนาพุทธได้มาตั้งหลักปักฐานประกาศอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบัน 2,300 กว่าปีแล้วแล้วก็ถ้านับพศก็ 2,566 ปีเริ่มจากที่นี่เป็นแห่งแรกศาสนาพุทธก็ได้แผ่ขยายไปทั่วประเทศไทยมีวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศไทย 2,566 ปีแล้วก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับมาเที่ยวงาน SME นครปฐม Festival มาทำบุญไหว้พระสวดมนต์กัน